คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอข้อมูล ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเชฟหวยไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปส่งท้ายของงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ เด่นบน ชุด 2 ตัว มี 3 4 3 6 4 6 3 8 4 5 ต่อไปเป็นชุดรองนะครับรอง มี 3 5 5 8 แล้วก็มี 3 7 และ 5 7แล้วผม ขอวงไว้ที่ 4 ชุดนะครับ ก็มี 3 4 3 6 4 6 และ 3 8 ครับ ต่อไปเป็นชุดโต๊ด3 ตัวนะครับ มี 6 4 3 6 4 3 เป็นชุดเด่นครับ แล้วก็ 3 5 8 แล้วก็ 8 4 3 นี่เป็นชุดรองนะครับ 8 4 3 5 4 3 6 5 4 3 6 6 ก็วงไว้ชุดเดียวครับ 6 4 3 อย่างน้อยน่าจะมี 2 ตัวนะ 6 4 3 เนี่ย แต่มา แล้วก็ต่อไปเป็นเลขเด่นล่าง เด่นล่างนี้ผมมาสรุปใหม่เพื่อ หนีเลขดังครับ เมื่อก่อนผมวงที่ 64 กับ 94 ไว้ เลขดังเด่น 5 ตัวมีตามนี้นะครับ เลขล่าง เด่น 5 ตัวมีตามนี้ครับ มี 3 มี 4 6 ก็มี 2 และมี 8 ดึงลงมาให้เหลือแค่ 4 ตัวก็มี เหลือ 3 4 6 2 ในกรอบ4ตัวนี้น่าจะติด1ตัว10หน่วยอย่างน้อยถ้าตรงนี้ไม่ถูกนะครับ สามารถนำไปจับเลข หา เลข กับท่านที่ ท่านชอบในใจได้ครับหาเลขมาจับได้ครับ ถ้าไม่ชอบตามที่ผมจับให้เนี่ย3 4 6 2เนี่ย ยังไง คิดว่ายังไงก็ต้องมีใน10หน่วยล่าง1ตัว แล้วก็มีดึงลงมาให้เหลือ3ตัวก็มี3มี4แล้วก็มี6ดึงลงมาให้เหลือ2ตัวก็เหลือ3กับ6เหลือตัวเดียว6วันนี้เลขบนเลขล่างดู มันเหมือนกัน คล้ายๆกันเลย ชุดสรุป2ตัวนะครับ ก็มี62 63 68เน้นที่2ชุดนี้นะครับ แล้วก็มี64 61 67 3 32และ49ผมเห็นว่าตัวนี้4ล่างรู้สึกมันค่อนข้างจะดังผมก็เลย คิดว่า มันคงมายากเพราะว่ามันเป็นเลขดังแล้ว ก็เลย เปลี่ยนมาเป็น62กับ63แทน สำหรับงวดนี้ก็ มี แค่นี้ครับ คงเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับงวดนี้ครับ สวัสดีครับผม
ก่อนจากกันวันนี้ทางช่องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับขอให้ทุกท่านถูกหวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ